วันนี้นะครับ ลูกออเนท Channel มาที่ไหนกันนะครับบอกคุณผู้ชมสิลูก
ท้องฟ้าจำลอง
แล้ว เราจะไปดูอะไรคะออเนต
บอยดูลูกโลกยา
ตรงไหนชี้คุณผู้ชมเลยลูกนู่นเลยครับนี่เลยโอเคครับเดี๋ยวไปกันนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงลูกโลกแล้วนะครับ
แม่ลูกโลกไง
แล้วลูกนี่โอ้โห ไหนออเนตลองไปยืนสิลูกว่าตัวเราตัวเท่าไหร่ของลูกโลกเนี่ย โอ้โห นี่นะฮะ ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะฮะเนี่ย โอ้โหอันนี้ประเทศอะไรลูกหรือว่าเขาไม่ได้บอกไว้
มันมีอยู่
มันมีอยู่เหรอ
นี่ไงประเทศ
อ๋อ
อันนี้ประเทศ
มีเขียนไว้ด้วยนี่ไงทวีปแอฟริกา
เอาไว้หมุนมันทำไมมันไม่หยุดหมุนหมุนเรื่อยๆอ๋อมีคนหมุนเอง มีคนหมุนไปถึงไม่หยุดหมุนเลย
ช่วย ช่วยกันหมุนลูกช่วยกันหมุน
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ลูกอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรก็
มหาสมุทรแปซิฟิกลูกมหาสมุทร
อันนี้ก็ เจ็บ
ใช่ลูก
นี่ประเทศไทย
สีฟ้าก็จะเป็นทะเลนะ
ป๊าป๊า
ลูก จ๋าลูกไปไหนรีบไปไหนต่อ
ไปเปิดตู้เต่าบินกันไหม
ได้ที่ลูกไปอยู่ไหนลูกต้องตัวอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไป
ได้เลยลูกมาเลย
ร้อนกินน้ำเยอะ
ใช่เลยนะฮะตอนนี้ก็อากาศร้อนๆฮะเราต้องกินดื่มน้ำใช่ไหมลูกใช่ไหมดื่มน้ำเย็นๆนะไปตู้เต่าบินตู้เต่าบินมาแล้วครับ อ๋อเขาต่อเอ้ยเอาเนี่ยลูกเขาต่อแถวอยู่ลูกเราไปต่อแถวด้านหลังโอเค ได้ลูกไป ก็ระหว่าง รอเต่าบินนะฮะเราก็จะมาคุยกับออนเน็ตนะครับว่า
เย้
ท้องฟ้าจำลองป้าไม่เคยเข้าเลยออนเน็ตเคยเข้ายังลูกเคยเข้าไปดูดาวยัง
โอ้ย เคยมา2 ครั้งแล้วเรียกครั้งที่3แล้ว
ครั้งที่3ลูก <laughs> แล้วเล่าให้ป้าฟังเกริ่นๆหน่อยว่าเป็นยังไงลูก
เคยไปตอน4 ขวบเคยไปตอน5 ขวบ
แล้วตอนนี้ล่ะ
6 ขวบ
6 ขวบแล้ว <laughs> แล้วก็ด้านในเป็นไงคะด้านในเป็นไงคะบอกคุณผู้ชมสิ
เดี๋ยวพาป๊าป๊าไปเดินนะ
ฮะเราก็มาถึง
แถวยาวไม่เป็นไรแม่
ด้านใน ไม่เป็นไรนะลูก พอทำไมลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงคิวใช่ไหมลูกใช่ไหม เอาไหนลูกนี่
แมวรีบเข้าแถวเดี๋ยวแถวมันจะยาวขึ้นนะ
ไหนลูกนี่เหรอลูกโอเค
แม่แมวรีบถ่ายเดี๋ยวแถวมันจะยาวขึ้นนะ
แล้วลูกเหรอ นี่นะฮะก็เป็นด้านในนะฮะ ของท้องฟ้าจำลองนะครับ โอ้ยเอาไหนลูก เป็นสีม่วงเลย นี่เอาเด็ดแสงไฟดูเป็นสีน้ำเงิน อุ้ยเป็นสีม่วงด้วย <laughs> โอ้นี่นะฮะนี่ฮะเป็นชุด มนุษย์อวกาศนี่ โอ้ยลูกมือเขาสั่นได้ด้วยลูกเลย
เพราะหนูไปแตะมือเขา
โอ้โห ไปแตะมือเขาใช่ไหมเออ โอ้ยเราไปทางไหนต่อนะคะลูกออเนท Channel ไปเที่ยวไหนต่อนะคะ
โอ้ดูตรงนั้นสิ
ไปเลยลูกนำเลยนำเลย
ไม่ใช่ดูตรงนี้ก่อน
ตรงไหนลูกนี่ลูกอ๋อ
อันนี้
อันไหนลูก อ๋ออันนี้เหรอลูก โอ้อันนี้มันเหมือนเอ้ยนี่ลูกนี่อันนี้ลูกอันนี้อะไรลูก เออ
อันนี้ก็สวยอยู่
ใช่ลูก เอออุ๊ยอะไรลูกอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันอะไร
เนอะเออมันอาจจะเป็นนี่ลูกอุปกรณ์โบราณของใช้โบราณนะลูกนะน่าจะนะลูกนะ
มันอาจจะเป็นหิน
โอ้เป็นหินนะ
แล้วก็ไม้เสียบ
เออ
หมูปิ้งอ่ะ
ไม่ใช่หมูปิ้งนะลูกเออ เขาอาจจะกินไก่ปิ้งหมูปิ้งก็ได้ลูกนะ
ใช่แล้วนี่ก็เป็นพวก
เออ
ที่ดาวของชาวอินเดียนแดง
อ๋อเขามีบอกไว้นะแผนที่ดาวอ๋อเป็นแผนที่ดาวลูกโอ้แต่เหมือนเสียบไก่ปิ้งเลย อ๋อเหรอเออแล้วคนเยอะเราต้องรอคิวป่ะ เหรออ๋อ
ดูลำบากมาก
เหรอโอเคอ่ะงั้นเราไปต่อแถวนะลูกนะ
โอ้
แล้วอันนี้อะไรอะลูกนั่น
อันนี้สวยอ๋อไปต่อแถวกัน
ต่อแถวกันนะ นี่นะฮะตอนนี้เราก็เข้ามาถึงข้างในท้องฟ้าจำลองแล้วนะครับ ก็จะเป็นเครื่องนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นเบาะ นะครับตอนนี้ก็ดีมากครับมาเที่ยวหน้าร้อนก็ดีนะเพราะว่า เย็น สบายนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ท้องฟ้าสวยๆนะครับ ตอนไหนมิว ข้างในแล้วอ้าวไป อ๋อเออ ขอโทษนะครับ ขออนุญาต ไหนลูก โอ้ยออเน็ตลูก
เดี๋ยวก้อนใหญ่จัง
อุ้ย
เป็นงี้
เดี๋ยวเราจะถ่ายตอน ท้องฟ้าขึ้นนะลูกจ๋าลูก
ป๊าป๊า
ไหน อุ้ยมาแล้วอุ้ยอ๋อเขาห้าม เก็บอุปกรณ์สื่อสารโอเคโอเคงั้นป้าเก็บก่อนนะลูกนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นข้อห้ามนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จเราก็ ปิดโทรศัพท์ก่อนนะครับเตรียมดูท้องฟ้ากันนะครับ โอ้โหมืดเลยลูก หน้ามืด ว้าว
ว่างของกระจุกดาวอื่นหรือกลุ่มก๊าซภายนอกสามารถดึงดูดดวงดาวให้หลุดออกจากกระจุกดาวแบบเปิดได้ โดยทั่วไปของรูปร่างอยู่ได้ประมาณ 200-300 ล้านปี
สวยมาก
ตรงที่ว่างระหว่างดวงดาว เราสามารถพบกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นก๊าซขนาดใหญ่ที่เรียกว่าเนบิวลา
ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ โอ้โห สวยมากฮะ นี่ดู ผมก็ยังมืดอยู่นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นทางเดินก็จะมีเลเซอร์ เอ้ย
อย่าแตะเลเซอร์ อย่าแตะ
แตะเลเซอร์ลูกไม่แตะสิ
ห้ามแตะ
เนี่ย เอาห้ามแตะห้ามแตะเขาจะเป็นแสง
ป๊าป๊าหนูจะทำให้ดูถ้าแตะมันจะเป็นไง
ใช่ลูก <laughs> จะเป็นแสง LED นะฮะ แสง LED คล้ายๆเลเซอร์ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับให้ลูกออเน็ต สนุกไหมลูก <laughs> หิวเต่าบินยังหิวเต่าหิวไอ้เห็น <laughs> หิวเต่าบินยังลูก ไป เราไปกินเต่าบิน
เฮ้ยเต่าบินว่างพอดีแหละหนูว่าเต่าบินว่างพอดีแล้วแหละ
ใช่ลูก
เข้าไป4-5 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ใช่ลูก
เข้าไป1 ชั่วโมงแล้วใช่ไหม
ใช่ลูก ไปงั้นเราไปเต่าบินกัน ไหนอุ้ยไหนลูกอ๋อ นี่นะตอนนี้เราก็อยู่ที่เจริญรถนะฮะที่เดอะอะไรลูกเดอะซีน <laughs> อันนี้ดูลูกนี่ดูอันนี้ดู รถขยับเองได้ลูกนี่ฮะ